ก่อนอื่นนะคะ ก็กล่าวสบายดีอีกครั้งนะคะ
สบายดี
สบายดีก่อนถึงหน้าด่านนะคะ ก็อยากกล่าว ความในใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน 4 วัน 3 คืนนะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งมากที่ได้มีโอกาสได้รับใช้ทุกท่านนะคะ น้อยกับไอ้เขียดนะคะ มีความยินดีอย่างมากที่ได้รับใช้ทุกท่านนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านจะประทับใจนะคะ หรือว่ามีอะไรที่ขาดตกบกพร่องนะคะ ก็ขอขมาไว้ตรงนี้นะคะ ถ้าอันไหนที่ไม่ ทำทั้งกายวาจาใจที่ไม่เหมาะไม่สม นะคะ ที่ไม่ควรก็กราบขออภัยทุกท่านนะคะ
ครับ
เพราะว่า ไม่มีงานเลี้ยงไหน
ไม่มีวัน
ที่ไม่มีวันเลิกลานะคะ มีพบก็ต้องมีจาก แต่ก่อนจากกันก็อยากให้ทุกท่านรู้เอาไว้ว่าน้อยเต็มใจกับไอ้เขียดเต็มใจต้อนรับทุกท่านนะคะ แล้วก็เต็มใจบริการทุกอย่าง แต่ปราศจากไม่ได้ในข้อผิดพลาด หรือว่าสิ่งไหนที่ อาจจะทำ ไม่ได้ดีเท่าที่ควร ก็ขออภัยไว้ตรงนี้ และอีกอย่างมีความดีใจมากๆที่ทุกท่านมาเยี่ยมเยือนนะคะ แล้วก็ ทุกท่านก็เป็นเหมือนพ่อเหมือนแม่ เป็นเหมือนพี่เหมือนน้อง รักทุกท่านทุกคนที่มีให้โอกาสน้อยได้รับใช้ทุกท่านนะคะ และอีกอย่างก็อยากบอกว่าทุกท่าน ถ้าทำอะไรไม่ดีทำอะไรไม่ควร ก็กราบขออภัยไว้ตรงนี้เลยนะคะ
จ้าจ้า
และโอกาสหน้าก็เรียนเชิญทุกท่านมาเยี่ยมเยียนใหม่นะคะ
เออ
อีกอย่างที่ สถานที่ท่องเที่ยวที่ไป อาจจะไม่ถูกใจหรือว่าสิ่งไหนที่เราก็ขอให้ทุกท่านเก็บเอาสิ่งดีๆไว้ สิ่งไหนที่ยังคิดว่ามันไม่สบายใจก็ให้ทิ้งไว้ตรงนี้ อย่าเอากลับข้ามไปเลย
ในน่าอยากจะไปเล่น zipline ในคิง
ไม่เป็นไร ค่ะ นะคะ ก็คืออยากให้
นั่งชิวๆกินกาแฟน่ะ
ก่อนอื่นก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ขออำนาจพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองทุกท่านให้มีบุญบารมีมี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีเงินมีทองเยอะๆ
จ้า จ้า
คิดการสิ่งใดขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
จ้า
แล้วก็ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่
จ้า
1นะคะ6 ล้าน 12 ล้านจะได้กลับมาที่ลาวอีกนะคะ
จ้า ถ้าถูก12 ล้านเนี่ยมาต่อบ้านให้
เออ
น้อยเสร็จเลย อ้าวฟังเรามากให้พรแล้วใครอาสานะ
อาสาร
อาสานะ
ก็ ต้องสวัสดี
สบายดี
สบายดีคุณน้อย
แล้วก็คำใบ
เริ่มทีเดียวเนี่ยพี่ล่าก็ชวนมาเที่ยวลาวเริ่มต้นเลยนะฮะ เราก็ดูข้อมูลว่าลาวมันจะล้มละลายแล้ว
ใช่
ข้อมูลในไทยเนี่ยคือล้มแล้วล้มแล้วมันซ้ำซากอะนะ แต่ปรากฏว่าเข้ามาเนี่ยเขาไม่ล้ม
เขาจะดีกว่าเราเนี่ย
เขาไม่ล้มเพราะเขามีธุรกิจมีอาชีพตั้งหลายอย่าง มันเป็นเรื่องประหลาดใจว่าโอ้ยเขาอยู่ได้โดยลำพังอะนะไม่ต้องพึ่งรัฐบาลไม่ต้องพึ่งส่วนไหนของ จริงเขาอยู่สุขสบายเนี่ย แล้วก็มาเที่ยวก็เฮ้ย สถานที่ท่องเที่ยวเขาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นว่าบ้านกูไม่มีเลยไอแบบ zipline อย่างเงี้ย ห้ามกันไปหมด มันไม่มีใครจะลงทุนก็ไม่ได้รัฐลงทุนเองหมดเลย เฮ้ยมันเป็นเรื่องประหลาด แล้วเนี่ยต้องขอขอบคุณคนลาวอ่ะเฮ้ยเขาสร้างประเทศแบบสงบเสงี่ยม เงียบๆมันไม่มีภูเขาน้ำแข็งอย่างประเทศไทยโอ้โหมันปัญหาเต็มไปหมด เนี่ยเพิ่งจะมาเจอถนนป่าตรงเนี้ย ก็ต้องขอขอบคุณทั้ง
ชาวลาว
คนชาวลาวที่ทำให้คนไทยอย่างผม
อยากมาเที่ยว
อีกเรื่องหนึ่งก็มาเจอครอบครัวใหม่อย่างก็ครูน้อยกับ
คำใบ
อาจารย์คำใบ ต้องยอมรับว่าอาจารย์คำใบเนี่ยออกแบบบ้านได้เฮ้ย เฮ้ยนี่มันวังนี่ว่า
<laughs> วังน้อยๆเลยไง
วังน้อยๆ
แล้วไหนบอกว่าเขากำลังล้มละลาย แล้วตกใจเฮ้ย
ปลูกบ้านดีคนบ้านเราอีก
เฮ้ยมันเฮ้ยอ่ะเข้าใจป่ะถ้าคนไทยเฮ้ยนี่มันแปลกหมดเลยคือเฮ้ย ต้องขอขอบคุณในความเอื้อเฟื้อนะที่เรามาเนี่ยเราก็เหมือนเรามานอนโฮมสเตย์เนาะ ลมก็แรงหนาวก็หนาวชีวิตอยู่
อาหารก็กินสบายกินอยู่กินดีอยู่สบาย
ทำเองด้วยนะ
แต่ต้องขอขอบคุณไก่กับหมู
<laughs> ที่มาหล่อเลี้ยงพวกเรา
เพิ่งจะมารู้เมื่อเช้าว่าเฮ้ยเขาล้มไก่ให้เรากิน
ประเพณี
ที่หลังถ้าจะทำอย่างนี้นะให้พวกผมทำให้กินนะ
อย่าให้ได้ยินเสียงใช่ไหมถ้าจะทำ
ครับแล้วก็ครอบครัวใหม่เนี่ยกำลังเติบโตพวกผมเนี่ยสร้างชีวิตกันมาเนี่ยอายุ60แล้ว ป่านนี้ยังตั้งไม่ได้เลย ต้องขอเนี่ยทั้งคู่เนี่ยต้องช่วยกัน
ต้องขอขอบคุณ
มีอะไรก็ประคองกันไป เหมือนก็แต่งงานใหม่ทุกวันน่ะ ถ้าเราคิดว่าเราเก่าเมื่อไหร่เนี่ยนะพัง เราต้องคิดว่าเราเพิ่งแต่งงานเรากำลังสร้างตัว สร้างยันตายอ่ะ จำไว้เลยต้องยันตาย
ใช่
อย่าไปคิดว่าเฮ้ยไอ้นั่นสวยอีกแล้วไอ้นี่สวยอีกแล้วอย่าไปคิด นี่ก็คือข้อมูลที่มีนะ60 ปี สุดท้ายของสุดท้ายก็ขอขอบคุณ ขอให้ครอบครัวใหม่ มีลูก เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ มีแม่มีลูกมีพ่อนะอยู่กัน
ครับครับ
ด้วยความรักอบอุ่น แล้วก็รอบหน้าเราจะมาอีก
ยินดีมากค่ะ
มาแน่ๆไอ้ที่ยังไม่ไปอ่ะ
ที่ยังไม่ไป
ครับ
ค่ะ
ก็ขอให้ร่ำรวยมีอายุมั่นขวัญยืนโรคภัยไข้เจ็บอย่าเบียดเบียน เจริญเจริญ
เดี๋ยวเลย
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับเราก็ขอบคุณนะครับตบมือ
ขอบคุณมาก
ก็เราต้องขอบคุณนะครับพี่น้องชาวลาวที่อนุรักษ์ ให้สิ่งต่างๆนะครับได้มีขึ้นโดยเฉพาะ อย่างน้ำตกที่เราไปกันนะครับในแม่น้ำโขงก็มีน้ำตกบ้านเราไม่มีส่วนใหญ่บ้านเราจะมีแต่ภูเขา เมื่อวานในดอ
มีทะเลครับ
นแดดที่ไป
ดอนเดช
ดอนเดดออกมาจะอ่านว่าดอนแดด
เมื่อวานนี้จะเป็นตาดฟานวันก่อนจะเป็นดอนเดชค่ะ
ก็เป็นธรรมชาติ ตาดฟานน้ำตกนั่นก็มี
ตาดฟานน้ำตกตาดฟานที่โหนสลิง
โหนสลิงกัน
ที่ไปค่ะ
เรียกว่าธรรมชาติช่วยได้เยอะเลย
ธรรมชาติสร้าง
นะ ใช่เหมือนแกรนด์แคนยอนเลยอะ น้ำจากแม่น้ำโขงเป็นน้ำตกได้
ค่ะ
เพิ่งเคยเห็นนี่เนี่ย
เป็น ในกระแม่น้ำโขงที่สูงตกสูงที่สุด
เออ
ในแม่น้ำโขง
เออ ดีดีครับ ต้องขอบคุณพี่น้องชาวลาวนะครับที่อนุรักษ์ไว้ให้พวกเราได้ดูกัน ก็ขอขอบคุณ
ค่ะโอกาสหน้าก็เชิญมาเยี่ยมเยียนใหม่นะคะ
น้อง ครับครับ
เพราะว่าทุกท่านนะคะก็ให้คิดว่าน้อยเป็นลูกเป็นหลานคนหนึ่งแล้วก็กลับมาเมื่อไหร่ทักหาได้อาจจะไม่มีอะไรให้มากมายแต่ขอให้ว่ารู้ไว้และเต็มใจต้อนรับทุกท่านนะคะมาเมื่อใดก็ได้ให้คิดว่าเป็นลูกเป็นหลานคนหนึ่งนะคะ
ก็ ครับ แล้วก็ครั้งหนึ่งเมื่อ ครูน้อยไปเรียนที่มช ก็ได้มีโอกาสไปที่บ้านพ่อที่สรรบุรีชัยนาทนะ
ใช่เคยไปค่ะจำได้
ได้ไปชมทุ่งไปเที่ยว ไปหาอาหารกินกันที่นั่นนะครับ
ค่ะ
เลยก็ครูน้อยก็เลยชวนพวกเรามาเที่ยวบ้าง
อ่าใช่เพราะว่าเห็นว่าที่นั่นแบบเป็นกันเองมากทุกคนรักกันแบบเห็นแบบเหมือนใช้ชีวิตเหมือนที่บ้านหนูก็เลยแบบโอกาสว่ามีโอกาสอยากให้มาเยี่ยมเยียนเพราะว่าเห็นไปที่บ้านเห็นทุกคนรักกันแล้วช่วยกันทำอาหารทำมันกินก็เลยแบบถือโอกาสชวนทุกท่านมาค่ะ
ครับโอกาสหน้าจะมาใหม่
ค่ะมาแน่ค่ะให้มาแน่ๆถ้ามาแล้วไม่ทักหาไม่มาหาโกรธแน่
มาแน่มาแน่ เออ โน่นทำบุญบ้านมาอะไรบอก <laughs> อ่า
<laughs>
หวยไทยนะ
ครับก็ ใช่
72
<laughs> ครับก็ขอ
กลับมาคราวหน้าจะทำเรือนครัวให้มันดีกว่านี้ พี่เจี๊ยบจะได้ไม่ต้องปีนขึ้นเขา
เออ <laughs>
ออกกำลังกายด้วย
ครับก็
ผมอยากรู้จังว่าใครออกแบบบันไดหลังตัว
อันนี้นี่คนข้างๆอ่ะพี่สาคนข้างๆอ่ะ
ครับ
ลืมเขียนบันไดเนาะ
ก็ ถอด
ก็เป็นอย่างนี้เขาบอกว่า
ก็
คนสร้างบ้าน
เออ
ที่นี่เขาถือว่าเจ้าเรือนเจ้าบ้านห้าม
ทำบันไดขึ้นบ้านเขาไม่ให้ทำ
ทำบันไดเอง เขาไม่ให้ทำ
อ๋อ
อ๋อ
เขาก็เลยไม่ทำที่ได้ทำเองได้
งั้นก็ต้องรอให้สร้างอะไรกัน
เออ
เออ
แต่ว่าสร้างเขาจะ
ก็รอให้คนอื่นที่ช่าง
เวลาเราไปหาเขาคนของเล็กๆนี่เขาจะอยากไม่ทำ
อ๋อ
เราต้องหาโอกาสให้เขามาทำยังไง
อ๋อเป็นเคล็ด
แต่ ถ้าทำได้เขาจับแล้ว
อ๋อเป็นเคล็ดนะ
ไม่โดน
เขาถือเป็นเคล็ด
เป็นเคล็ดนะ
ได้เป็นเขาถือ
เขาไม่ให้ทำ
เออ
เขาไม่ให้ทำว่า
ไม่ให้เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านทำบันไดขึ้นลง
ก็
เราทำได้
ต้อง
ต้องจ้างคนอื่น
ขอบคุณคุณน้อยนะครับที่สวยอะไรเนี่ยสวยกระดอกกระแด่
สวยกระเดียกกระหล่อ
กระเดียกระทอด
ถ้าหล่อก็หล่อตายหา
เออ
ก็คือตายหาไปหมด
เออไม่เหลือเลย
แต่ว่าอย่าสวยไปหมดนะ ชื่อเพลง
ลาก่อนจ้ะนะคะลาก่อนจ้ะ
ลาก่อนจากนะครับเดี๋ยวคุณน้อยจะร้องให้ฟัง
ถ้าไม่ถึงถ้าไม่จบก็ช่วยกันร้องไปด้วยกันนะคะ
อ่า
พอหรือยังคะ
พร้อมตบมือหน่อย
ค่ะพี่ลารู้แล้ว
น้ำตาจะไหล
ทำให้
ไอ้เด้อ
เพราะไหมคะ
เหรอ
ล้ออ้าวจบแล้ว
เพราะ ยังไม่ได้ร้อง
อ้าว
เพราะไหม
เหรอ
ล้อ
ยังไม่ได้ร้องเลย
นี่หัวใจผูกทิพย์อยู่
ค่ะโอเคค่ะ
เออ
จากกันไป หัวใจ อะไรหา จากวันนี้ ก็คงพบปัญหา หากคิดถึง เบื้องดารา เบื้องดวงจันทร์ คงบ่นานจะวนย้อนมาพบกัน
เป็นจังหวะ
จากกันไป หัวใจ หาคิดถึง จากวันนี้ก็คงพบวันหน้า หากคิดถึงเบื้องดารา เบื้องดวงจันทร์เฮ้ลืมแล้วเห็นไหม ถ้าร้องจบเดี๋ยวลุงทิพย์จะไม่มาฟังอีกก็เลยแบบ
เออใช่เดี๋ยวมาฟังต่อ
มาต่อปีหน้า
ใช่ต้องเอาแบบให้ลุงทิศคิดถึงว่าเพลงนี้ยังไม่จบกลับมาฟังใหม่
เออใช่ เออมาฟังต่อ
เขาไม่ได้ซ้อมเขาไม่ได้ซ้อม
ค่ะ
ลงทิพย์น้อง
ลงทิศไม่รู้จะร้องเพลงอะไร
ลุงทิศได้เยอะอยู่
พอแฟนแต่งงานจะเลยอกหัก อย่างเงี้ยเปล่า
ป้า ป้าอยู่ไหน
ก็ครูน้อยร้องเพลงให้ฟังนะครับ ก่อนที่จะจากกันครับ
เขาอยากฟังเสียงสุพรรณ
เสียงสุพรรณนะ
สุพรรณ แล้วอย่าลืมไปเที่ยวสุพรรณกันนะ
เออ ไปเที่ยวสุพรรณ
สุพรรณบ้านผม
เขาอยากฟังเพลง
พ่อก็มา แม่ก็มา มากันทั้งบ้านเลยงานเนี้ย ครับ ก็เอาสำเนียงสุพรรณมาฝากกับ สปป.ลาวนะครับ